สวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราก็ตามสามีไปทำงานด้วยนะคะ แล้วก็จะพาเด็กๆไปกินข้าวข้างนอกกันค่ะ เราก็ให้ลูกชายคนโตนะคะสตาร์ทรถรอ daddy ค่ะ
เอาประตูไม่ปิดมันจะขึ้นได้ไงลูก ต้อง shut the door ก่อน
ช่วงก่อนปิดเทอมนะคะ ลูกชายคนที่สองของเรานะคะ
สตาร์ทใหม่
เขาก็เป็นโปรแกรมอ่านหนังสือก่อนปิดเทอมนะคะ
หืม
ก็จะเป็นสแตมป์ในการอ่าน
เปิดพงเปิดเพลงนะ
แล้วก็ ทางโรงเรียนก็ให้ card สำหรับไปกินอาหารที่ร้านอาหารที่เรากำลังจะไปกันนะคะ ได้คูปองมา แล้วเราก็ไปใช้คูปองแล้วก็ไปซื้ออาหารเพิ่มกันค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวแกวินไป help หรอกไปแกวินไป
เราก็จะถ่ายบรรยากาศข้างทางเล็กๆน้อยๆให้ได้ชมกันนะคะ
help น้อง
นี่เป็นบรรยากาศข้างทางค่ะ วันนี้อากาศครึ้มมากเลยค่ะ ฟ้ามืดมาก หลังจากที่เรามาถึงนะคะ เนี่ยค่ะ สามีเราก็มาส่ง ของที่ร้านเบเกอรี่อีกเมืองหนึ่งนะคะ หลังจากที่ส่งของเสร็จนะคะ เราก็เตรียมตัวพาเด็กๆไปกินข้าวกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะครึ้มมากเลย ตอนที่เราไปถึงนะคะ ฝนก็ตก เริ่มครึ้มมาแล้วก็ตกแรงมากเลยค่ะ
พาเด็กๆมากินข้าวข้างนอกค่ะเจ๊คะ แกวิน นี่ นี่ มาสั่ง ไก่กินแล้วค่ะ เราได้คูปองของนิกนะ แล้วก็มาสั่งอาหารเพิ่มค่ะ
Uh, hats and combo basketball and combo shorts.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Did you see them over there?
Yes. I order a kids. Oh, food here. Thank you, Dad. Look at the food. น่ากินค่ะ อ่า kid meal What you got? Wow, French fry and chicken.
A toy.
โอ้อันนี้ของน้องเหรอคะลูก One open. Wow, look at that.
That's so fishy.
น้องแคร์ น้องแคร์อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ No there. Gavin Gavin เหรอ Nikki Where are you? เอ๊ะอร่อยไหมลูก อร่อยนะ
ตอนขากลับฝนเริ่มซาแล้วค่ะ แต่ก็ยังตกอยู่ตากฝนกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ